สถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์ในสังกัดกรมสุขภาพจิต เป็นหน่วยงานที่ให้บริการบำบัดรักษาฟื้นฟูเด็กและวัยรุ่น ที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตและพัฒนาการ ตลอดจนพัฒนาและถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านสุขภาพจิตและพัฒนาการเด็กร่วมกับภาคีเครือข่าย ในการส่งเสริมป้องกันปัญหาสุขภาพจิตและพัฒนาการ มีบุคลากรให้บริการจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน
สถาบันให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจของบุคลากรควบคู่กัน และให้ความสำคัญกับการสร้างบรรยากาศที่ดีในการทำงาน เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของบุคลากร และสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ บรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กร กิจกรรมที่เราจัดขึ้นได้ใช้แนวทางองค์กรแห่งความสุข หรือ Happy Workplace เก้า มิติ มาใช้ขับเคลื่อนในการสร้างความสุขในการทำงาน
กิจกรรมที่โดดเด่นของสถาบันคือ สุขภาพกายดี ผ่อนคลายดี สถาบันได้จัดกีฬามหาสนุก ซึ่งเป็นกิจกรรมสันทนาการที่สร้างความรักความสามัคคี โดยมีการแข่งขันกีฬาและขบวนพาเหรด ระหว่างสีชมพูกับสีฟ้า ทำให้เห็นความร่วมมือร่วมใจและรอยยิ้มของทุกคน เชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคลากรในแต่ละเจเนอเรชั่น สถาบันยังมีการจัดโปรแกรมการตรวจสุขภาพสำหรับบุคลากร ทั้งข้าราชการ พนักงานราชการ ลูกจ้างประจำ พนักงานกระทรวงสาธารณสุข หลังจากตรวจสุขภาพ มีการแจ้งผลตรวจเป็นรายบุคคล ซึ่งมีแพทย์คอยให้คำปรึกษาหลังได้รับผลตรวจ และวางแผนการดูแลเรื่องสุขภาพ ด้านสิ่งแวดล้อมในการทำงาน มีระบบระบายอากาศที่ดี มีเครื่องฟอกอากาศในช่วงที่มีค่า พี เอ็ม สองจุดห้า สูง มีเครื่องปรับอากาศเพื่อรักษาอุณหภูมิที่เหมาะสมต่อการทำงาน มีโต๊ะและเก้าอี้ที่เหมาะสมกับกายศาสตร์ มีแสงสว่างในการทำงานที่เพียงพอ มีการเปิดเพลงเพื่อผ่อนคลายแก่เจ้าหน้าที่และผู้ป่วย มีแผนการดูแลบุคลากรด้านอาชีวอนามัยและความปลอดภัย สถาบันได้รับการรับรองมาตรฐานความสำเร็จโรงพยาบาลที่ผ่าน Green and Clean Hospital ในระดับดีมาก พลัส การมีน้ำใจดี สังคมดี บุคลากรสถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์ได้ขยายรอยยิ้มและความสุขสู่ชุมชน ภายใต้โครงการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ในพื้นที่ธุรกันดาร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งดูแลเด็กและเยาวชนด้อยโอกาส ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และจัดบริการฟื้นฟูผ่านการศึกษาทางไกล Tele Special Education ให้กับเด็กในโรงเรียนพื้นที่ห่างไกล เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ช่วยให้ครูสามารถช่วยเหลือและฟื้นฟูเด็กในโรงเรียนได้ โดยเด็กไม่ต้องเดินทางไกล เราจึงได้เห็นรอยยิ้มของเด็กและผู้ปกครอง โดยมีเป้าหมายว่าการช่วยเหลือฟื้นฟูตั้งแต่ระยะเริ่มต้น จะทำให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีขึ้น สามารถเรียนรู้ได้สมวัย บุคลากรสถาบันพัฒนาการเด็กราชนครินทร์สามารถทำงานอย่างมีความสุข มีประสิทธิภาพภายในสถาบันและขยายสู่ชุมชน ตามแนวคิดการทำงานแบบ Happy Work Happy Life